วันนี้พี่วินพามาลุยของเล่นนะครับ
มันร้อนนะดิมันก็เลยขึ้นนะผื่น
ไปขึ้นตรงบันไดนั่นลูกไปเลย
ไม่ก็ไปสไลด์อะไรแล้วโดนผื่น
อะไรนะ
หนูเพิ่งลงมา
ไปเร็วเร็วเร็วเดิน
พี่อะไรนะโดนหิน
ไปเร็วเดิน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 
นึกว่าโดนหืน นึกว่าโดนหืน
นู่นไปทางโน้นลูกไป ทางโน้นทางโน้นไป
ไอเช่มานี่
ไปเร็ว
ไอ้เย่ มานี่ดิ
<laughs> เรียกใครอ่ะวิน ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วลูกกวินมาเล่นแล้วนะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ขึ้นไปเร็ว
แต่ปีที่แล้วแล้วที่กูมา มันก็สนุกนะ
อ้าวกวินพาลุยของเล่นนะครับวันนี้ มาลุยของเล่นที่สนามเด็กเล่นบ้านเอื้ออาทรปทุมวิไล2นะครับ เอาไหลลงมาลูกกวินสนุกไหมครับ เอาขึ้นเร็ว สนุกสนานนะครับ ที่กวินพามาลุยเพื่อนๆมาได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยู่แถวปทุมวิไลนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มาเล่นที่นี่ได้นะครับกวินพาลุยขอเสนอคำว่า สนามเด็กเล่นนะครับสนุกไหมครับ สนุกครับเดี๋ยว สนุกครับ ไปแล้วนะครับไปต่อ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มนะครับ พี่วินบอกบิ๊กบึ้ม ตรงนี้สนามเด็กเล่นนะครับ โอ้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับดอกคูณเต็มเลย ใช่เอาขึ้นบันไดทางนี้ลูก ขึ้นบันไดขึ้นบันไดทางนี้บันไดอยู่นี่เดี๋ยวล้นตก ขึ้นทางลัดเลยนะครับขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ทางนั้นเดี๋ยวตกลงมา ขึ้นบันได ต้องขึ้นบันไดนะครับ พี่วินพาลุยนะครับ อ้าว นี่ ค่อยๆขึ้น ระวังนะลูก เพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
บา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 จับมือ
จับมือให้ป๊าป๊าจับมือ จับตรงนี้เนี่ยลูก โอเค เดี๋ยวพี่วินจะสไลด์ลงมานะครับ สนุกไหมครับ พี่กวิน ลงมาแล้ว สนุกมากเลย
บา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 ยังตรงนี้
กวินนั่งเลย
บาบา บาบายังตรงนี้
กวินบอกว่าให้ป๊าป๊านั่งตรงนี้ ป๊าป๊าขึ้นแล้วปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
บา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  บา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 ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
นี่นะครับ นี่นะครับ หมุนหมุนแบบนี้แหละครับ หมุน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 ปูปู เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายเพื่ออะไรครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ พี่วินก็พามาออกกำลังกายที่สนามออกกำลังกาย
บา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 
ปทุมธานีนะครับ ระวัง
บาบายัง
มันชนหน้านะครับ
บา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 ยัง
ก็บอกว่าให้ป๊าป๊านั่งตรงนี้ป๊าป๊าจะนั่งตรงนี้
บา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 
อ้าวพี่วินนั่งด้วย
บาบาบายังตรงนี้
ไม่ป๊าป๊านั่งตรงนี้อ้าวพี่วินนั่งตรงนั้น
บาบายังตรงนี้
ปึงปึงปึงนั่งแบบนี้
บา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 ยังตรงนี้
ตรงนี้ โอ้โห พี่วินไปนั่งตรงโน้นนะครับ ดูการขึ้นนะครับ ปีนแล้ว ปีนแล้ว ปีนแล้วฮ่าฮ่า เดี๋ยวตกนะครับ ป๊าป๊าจับให้ โอเค จับให้แล้ว
บาบาจับมือ
ครับ จับดีๆลงมาลงมา ตรงนี้เขาขยับซ้ายขวา ไปเล่นอันใหม่ลูก
อยากได้
ครับ อันนี้ที่ เล่นกล้ามนะครับ
พยายาม
ให้กล้ามโต
พยายามอยู่
พี่วินให้กล้ามโตให้แข็งแรง แข็งแรงไหมครับ พี่วินแข็งแรงไหมครับ
แข็งแรง
แข็งแรงครับดิลูก
แข็งแรงครับ
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ บอกเพื่อนๆมาเล่นด้วย
ไปไม่ได้
เพื่อนๆมาเล่นกับกวินหน่อยครับ
อะไรอย่างเงี้ย
กวินพาเพื่อนๆมาเล่นสนามเด็กเล่น
บาบ้าบาบ้าจับมือ บาบ้าจับมือ
ให้ป๊าป๊าจับมือ ชึบ ชึบ จับข้างบนด้วย ชึบ ชึบ ขึ้นแบบนี้ อ้าว บึ้น สไลด์ลงมา มาแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ครับอย่าขึ้นทางนี้ขึ้นไม่ได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆห้ามขึ้นแบบนี้นะครับไปขึ้นบันได ไปขึ้นบันไดครับขึ้นทางนี้ไม่ได้ เพื่อนๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้เป็นวิธีการขึ้นของเล่นที่ผิดนะครับ ไปขึ้นตรงบันไดนี้ลูกมาทางนี้มา มีบันไดขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับโน่นไปลงสีแดงเลย นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นบันไดนี้ขึ้น ตรงนั้นขึ้นไม่ได้ อันนี้แตกลกหมดเลย ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ no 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 อย่าจับ no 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 อย่าจับอย่าจับ อย่าจับไปขึ้นทางโน้นลูก
สีเขียว
อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกขึ้นไม่ได้ ไม่เชื่อฟังเลย บอกว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ พี่วินพาลุยลุยทุกที่นะครับ กวาดขยะด้วยนะครับ นี่เป็นดอกคูณนะครับเลยช่วงสงกรานต์มาแล้วไปต่อนะครับ
เอานี้ไปเป็นไข่มุกดี
กำลังดูเพื่อนๆเล่นอยู่นะครับน้องๆเล่น 2-3 คนกวินอย่าไปเล่นทางนั้นลูกพี่เขาเล่นอยู่ลูก ให้พี่เขาเล่น ให้พี่เขาเล่นก่อน
ลูกจ๋ามากินข้าว
กวินต้องขึ้นบันไดลูกขึ้นทางบันไดขึ้นทางบันได มาขึ้นทางบันไดเหมือนพี่ๆเขานี่พี่ๆขึ้นบันไดเห็นไหม
นี่จ้ากับข้าวลูกจ๋ากับข้าวมาแล้วจ้า
ขึ้นผิดทางแล้วขึ้นผิดทางแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจ้าอุ้ยเก่งมากเลย
ระวังน้องนะลูก
ลูกเก่งกันมากเลย
เห็นไหมพี่ระวังชน หัวชนเลย สไลด์ลงมาสไลด์แล้วนะครับ1 2 3
แล้วเธอก็โตเป็นสาวแม่ก็ไม่อยู่เพราะว่าแม่ไปขึ้นสวรรค์แล้ว
ชืด ลงมาแล้ว
ไหน
ครับ ขึ้นผิดพี่วินขึ้นผิดทางครับผิดทางผิดทางผิดทาง ขึ้นให้ถูกทางดิ
มันป๊าป๊าจะมา ป๊าป๊าจะมา ยืดใจ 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 ยืดใจ
ตะลุยของเล่นแบบใหม่นะครับ
ป๊าป๊าอยู่นี่
ตะลุยของเล่นชื่อ ที่นี่ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเยอะนะครับ ช่วงค่ำๆแล้วก็เริ่มกลับทยอยกลับเข้าบ้านกันแล้ว กวินก็ พี่วินบ๊ายบายด้วยนะครับ
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทางนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
พี่วินบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆกลับบ้าน 2-3 รอบแล้วนะครับ
สามดอกแล้ว
สไลด์ลงมาเลยเร็ว หมุน เร็วพี่เขาตามแล้วนะเร็ว เร็ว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  ไปขึ้นทางโน้นลูก พี่อยู่โน่นโน่นไปขึ้นทางโน้นเหมือนพี่เขาเร็วขึ้นตรงโน้น นั่นน่ะ พี่ลงมาแล้ว พี่ลงมาแล้ววินอย่าขึ้นทางโน้น ขึ้นผิดทางแล้วนี่ เห็นไหม น้องกวินพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อ
พี่อะไร พี่อะไรนะ
ค่ะ
ฮะ
พี่ยูตะค่ะ
ยูตะโอ้ชื่อน่ารักมากเลยนี่น้องกวินนะ น้องเพิ่งมาจากจังหวัดตรัง มาเล่นวินสไลด์ลงมาเร็วลูกเดี๋ยวให้พี่ยูตะสไลด์ลงมา พี่ยูตะอยู่ป.ไหนแล้วครับ
ป.1 ค่ะ
ป.1 โอ้ พี่ยูตะลูก พี่ยูตะ พี่อยู่ป.ไหนแล้วครับ
พี่
พี่ยูตะพี่ยูตะเรียกอย่างนี้
ขึ้นทางนี้กัน
วินขึ้นเร็วขึ้นตามพี่ เร็วลูกขึ้นตรงนี้ ขึ้นตามพี่ยูตะเร็ว จับดีๆนะ เดี๋ยวตกนะลูก เห็นไหมพี่ยูตะไปโน่นแล้ว พี่ยูตะยูตะลูก พี่ยูตะ นั่นแหละ ตอนนี้ เห็นไหมพี่สไลด์ลงแล้ว เอาวินลงมาเร็ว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  บืนชุด เห็นไหมพี่ยูตะลงทางนี้แล้ว
ยังไง ยังไงยังไง
นายมาเหรอ
ทำไมนายเดินถือหมูนู่นน่ะ
หมู
นายน่าจะมา
ลงมาลงมาดีลงมาดีเร็ว
ขึ้นเร็วลูกขึ้นเล่นเล่นตามพี่เขา <laughs> อยู่บ้านไม่ค่อยมีเพื่อน <laughs> เออ สไลด์ตามพี่เขานะลูก จับดีๆ บื้น วันนี้พี่วินพามาตะลุยของเล่นนะครับ ตะลุยของเล่น
ไป ไป
ไปดูวิธีขึ้นนะครับ เพื่อนๆอย่าเลียนแบบนะครับ อย่าเลียนแบบแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีการขึ้นของเล่นที่ผิด อ๋อ ชนไหม ชนไหม ลงตรงนี้หรอกใส่หมวกด้วย ใส่หมวกด้วย
บ้าบ้าบ้ายืมหมวก
โน่นพี่ยูตะไปโน่นแล้วฟึบ โน่นโน่นพี่ยูตะอยู่โน่นแล้วลูก กลับแล้ว ครับ <laughs> คิดถึงมีมีแล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน นี่นี่นี่ bye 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 ครับ bye bye จุ๊บด้วย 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 อย่าเข้าไป อย่าจับลูก อย่าจับ